Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับเด็กๆ สวัสดีครับอยู่กับพวกเราช่องอะไรครับเฮ้ยเด็กๆทำอะไรกันเนี่ย ไม่ทักทายกล้องกันเลยอ่ะ วันนี้อุตส่าห์มารับเฮ้ย
เป็นฝ่าย
อุ้ยทำไมมีมดกินเฟรนช์ฟรายเพียบเลยอ่ะ เฮ้ยเขาจะอิ่มไหมเนี่ย โอ้โหถ้าจะฟินหน้าดูเลยนะออมเล็ตตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับออมเล็ต
อยู่ที่โรงเรียน
อ่าสวัสดีเพื่อนๆยัง
สองจังหวัด
สวัสดีครับนี่ครับเราอยู่ที่โรงเรียนของออมเล็ตนะครับโรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษานั่นเองวันนี้น้องเชเบตน้องเชเบตอยากทำอะไรครับวันนี้
อยากอยากกินขนมยายดาว
อยากกินขนมร้านยายอีกละออมเล็ตอยากกินไหม
ออมเล็ตก็อยากกินแล้ววันที่ออมเล็ตเหลือยี่สิบด้วย
เหลือตังค์ด้วยเหรอเอาไปยี่สิบแล้วก็เหลือยี่สิบเหรอโอ้โห
ถ้าเพราะว่าเพราะว่าแต่จริงๆออมเล็ตจะซื้อไอติมแต่ไอติมมันไอติมมันหมดก่อน
อ๋อตีหมดต้องถามแม่ว่าวันนี้ไปซื้อขนมร้านยายได้ไหม ได้ใช่ไหมดีใจไหมคะงั้นเดี๋ยวเราใส่แมสกันนะเดี๋ยวเราขึ้นรถไปขนมร้านยายกันแต่ตอนนี้พ่อเอ็มหิวน้ำมากเลยอยากกินน้ำแดงแถวนี้มีน้ำแดงไหม นั่นไงมีน้ำแดงด้วย ออมเล็ตอยากกินไหม กินได้ไหมตรงนั้นอ่ะ
ไม่ได้มันคือของพระ
เดี๋ยวไปซื้อ เดี๋ยวไปซื้อดีกว่าเนาะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นรถไปร้านยายกันนะครับไป ไปปะ นะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านยายแล้วนะครับ ออมเล็ตบอกจะซื้อขนมไม่ใช่เหรอลูกฮะมาถึงก็หาดูของเล่นเลยนะครับ ไอ้ขนมอะไรอะน้อง ขนมไข่ดาวเหรออุ้ยน้องเชเวตได้ขนม เอาเลยแล้วขนมอะไรคะ
หนูจะเอา
เอาก็หยิบเลยขนมไข่ดาวมันเป็นเยลลี่
คนละกี่บาท
อ่ะคนละยี่สิบแล้วกันนะ อ่าแล้วขนมอะไรขนมอะไรอุ้ยอุ้ยแม่ติดแล้วค่ะไปไปดูดูซิมีขนมอะไรอีกมีขนมอะไรมาโอ้ยมีสายไหมด้วยนะครับสายไหมกระปุกช่วงนี้มันใกล้วันอะไรออมเล็ต นี่ใกล้วันวาเลนไทน์เขาก็จะมีพวกของขวัญกิ๊บกิ๊บน่ารักเอาเอาลูกแก้วมาแล้วครับห้าบาท
ลูกแก้วเรามาเล่นกับพี่
อ่าเล่นด้วยกันเนื้อเล่นด้วยกันก็ได้ใช่ไหม อ่าแล้วมีอะไรไหมมีอะไรอีกไหมคะ อ่ารีบหยิบนะโอ้มีรูบิกสิบห้าบาทนะครับที่เคยถ่ายคลิปไป แล้วก็ ของเล่นเหมือนเดิมๆนะออมเล็ตซื้อขนมไปลูกไปวันนี้อยากให้ออมเล็ตซื้อขนมบ้างนะครับ
ลูกโป่งวิทยาศาสตร์แบบสี
อ๋ออันใหญ่เลยนะลูกโป่งวิทยาศาสตร์อันใหญ่เลยนะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อ่ะเลือกได้ยัง
เอ็มลูก
โอ้อันนี้ที่บ้านก็มีอ่ะกี่บาทละห้าบาทละได้ลูกแก้วอย่างเดียวเลยน้องเชเบตกี่บาทแล้วคะ ห้าบาทเหรออ่ะเอาขนมอะไรหยิบเลยนะ เลือกยากมากเลยนะครับเด็กๆได้ไหลได้เลยด้วยโอ้ยของน้องเชเบตสิบบาทแล้วนะครับ ของเลดอะไรคะ ออมเล็ตได้อะไรคะอ่าออมเล็ตก็สิบบาทแล้ว
แม่อูด้วยได้ไหมคะ
แม่อูอยากได้อะไรคะหยิบเลยค่ะระวังรถนะคะรถออกมาละระวังรถ
อยากได้
ออมเล็ตเอาอะไรคะนมอัดเม็ดเหรอ
มันเยอะด้วยแถมยังห้าบาท
กี่บาทเนี่ย อ่ะถือไว้นมอัดเม็ดนะครับออมเล็ตได้นมอัดเม็ดด้วยนะครับนี่วันนี้ออมเล็ตเอาขนมเลยครับ ช้างน้อยสองบาทเอง ออมเล็ตเอาอะไรคะเจได้ไลท์เหรอ อ่าไปอ่าไปจ่ายตังค์ยายเลยถามคุณยายกี่บาทของออมเล็ต
ของออมเล็ตเป็นสิบเก้าบาท
อ่าไปเชเบตได้ยัง
นี่น่ารักเนี่ยเชเบต
อุ้ยสลามอีกแล้วสลามต้องเล่นนอกบ้านนะคะ นี่มีสลามด้วยนี่อันเนี้ยเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยววันวาเลนไทน์เอาไปแตะแปะให้เพื่อนๆได้ด้วยเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ย
แต่เพื่อนๆไม่ได้แปะตัวเองนะเพื่อนๆแปะหน้าเอาเอง
อืมแปะหน้ากันเลยนะ อ่าน้องเชเบตได้ครบยังคะ
สี่บาทเอาเอาลงมา
อ่าหาให้ครบนะคะ อ่าป๊อกกี้เหรอป๊อกกี้มาห้าบาทไปจ่ายเงินไปทั้งหมดเท่าไหร่คะไป โอเคนะครับตอนนี้ก็ได้ของเล่นขนมครบกันแล้วนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการ ซื้อขนมกันครบแล้วเดี๋ยวเราก็จะนั่งรถกลับบ้านกันแล้วเดี๋ยวไปสรุปกันดูว่าเด็กๆได้ขนมอะไรกันบ้างนะครับไปขึ้นรถกลับบ้านกัน อ่าตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับทุกคนก็ได้ขนมกันแล้วนะมาเทดูที่มีอะไรบ้าง ของเลยก็จะมีนี่นะครับนมอัดเม็ดขนมเยลลี่เจลลี่ไลท์แล้วก็มีลูกแก้วนะครับส่วนน้องเชเบตก็จะมีเลนะครับแล้วก็ขนมไข่ดาวนะแล้วก็ป๊อกกี้แล้วก็เจลลี่ไลท์เหมือนกันนะวันนี้น้องเชเบตก็อยากกินขนมใช่ไหมคะไม่มีของเล่นเลยนะครับส่วนพี่ออมเล็ตก็มีลูกแก้วนะครับที่เป็นของเล่นนะซึ่งลูกแก้วเนี่ยได้เยอะมากจะแบ่งเพื่อนไหม
ถ้าออมเล็ตจะเล่นอีก
อ้าวจะเล่นโยนลูกแก้วใช่ไหมจะแบ่งเพื่อนๆทุกคนเลยใช่ไหมครับอ่าแล้วก็เด็กๆก็มาถึงบ้านแล้วทุกคนพอมาถึงบ้านเสร็จก็อย่าลืมเก็บกระเป๋าเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนออกมาเล่นนะครับแล้วก็กินข้าวง่ายๆด้วยนะเอากินโชว์หน่อยสิ เอาเปิดไม่เป็นแกะไม่ขาดด้วยออกนิดเดียวเองบีบแรงๆเด็กๆชอบกินเจเล่ไรจริงๆสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วเนี่ยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มก็ มาถ่ายเด็กๆน่ารักน่ารักนะครับเพราะว่าทางช่อง Omelet Kids Club เนี่ยไม่ได้ไปร้านยายมาประมาณสองอาทิตย์แล้วนะ ส่วนช่องที่ไปบ่อยๆไปไหนช่องไหนไปร้านยายบ่อย
ช่องไข่เจียวฟรี
ไข่เจียวฟิล์มนะครับก็ไปติดตามได้นะครับเป็นช่องที่ อาร์ โอ เขาเป็นคนช่วยถ่ายอีกช่องนึงนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพ่อเอ็มกับออมเล็ตก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเร็วๆเนี่ยจะมีโปรเจกต์ใหม่นะครับ เกี่ยวกับพ่อเอ็มแล้วก็ออมเล็ตนะจะไปเปิดร้านขายเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าเด็กนะ ที่หนึ่งยังไม่บอกนะว่าอยู่ที่ไหนนะครับอยู่แถวๆโรงเรียนออมเล็ตใช่ไหมก็ฝากเพื่อนๆที่เป็น เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆนักเรียนโรงเรียนกรพิทักษ์นะครับก็คนที่อยู่ละแวกแถวนี้ก็มารอติดตามนะครับว่าเราจะไปเปิดร้านอะไรที่ไหนนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มแล้วก็ออมเล็ตขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบายกินให้อร่อยนะคะ เด็กๆกินอะไรเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับอ่ะช่วยกันเก็บขยะเร็วเราไปทิ้งเดี๋ยวเราเดี๋ยวสวนของเรามันจะไม่สะอาดแล้วก็ไม่สวยนะอ่ะอ่ะช่วยกันเก็บขยะหน่อยครับเป็นเด็กดีแล้วนี่ขยะที่พื้นเนี่ยเจ๊ได้ไลท์เนี่ยแกะแล้วอ่ะอ่ะเก็บสิเชเบ็ดเก็บแล้ว อ่าเก็บขวดด้วย อ่า
เก็บอันนี้ด้วย
อ่าช่วยกันเก็บนะครับโอเค ไปแล้วนะครับบ๊ายบายเด็กๆป้าไปทิ้งขยะกัน